ต่อไปทำยังไงครับนั่นก็คือใช้พลังวิเศษของนายในการขย่าไม่ว่านายจะขย่าอะไรทุกอย่างก็จะเป็นของไปหมดเราขย่าดูนี่แนีนี่เนี่เฮ้ยมันหายไปไหนอะเฮ้ยเค้กของเราต้นอยู่ที่ไหนสักแห่งนึงเอาโอ้ฉันอยู่นี่ไงแกนี่มันติงตองชัดๆเลยเมื่อเราได้แป้งเค้กมานะคะเราก็เอาใส่ลงไปในไมโครเวฟค่ะเราก็ทําการอบทั้งหมด30วินี่แน่เปิดไฟแดงแล้วครับ รอดูซิว่าเค้กของเราจะหน้าตาเป็นยังไงตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น,ตน,ตน,ตนแม่ไม่ต้องตื่นเต้นอะไรมากหรอกครับเค้กมันก็คงไม่ได้อร่อยอะไรมากหรอกไม่นะ <c oughs> พูดจาไม่ดีเดี๋ยวโดนหรอกโอ้นี่มันสามสิบวิหรือ30ิปีกันแน่เนี่ยเฮ้ยเรียบร้อยไหนเยราดูซิอืมกลิ่นนี่หอมหวนเหลือเกินเปิดออกมาอ้าวนี่เขาจะไม่ให้เราดูเค้กหน่อยหรอเฮ้ยทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย ไม่เป็นไรเรายังมีคุกกี้เสียงทายอยู่อ่ะไปดูคุกกี้เสียงทายกัเลยหลังจากที่นายได้ทำเค,ค้กที่แสนวิเศษมาแล้วอันดับต่อไปฉันจะสอนนายทำคุกกี้ B N K 4 8นะจ๊ะ,อะลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้างอุปรกรณ์ที่เราต้องใช้ก็จะมีช่วย โอ้ oh, เป็นถ้วยหายกระมังม้อย oh. เช่นเคยเราต้องเอาน้ำนะคะ <c oughs> ไปใส่ <c oughs> ปึ๊บรู้สึกว่าการทำคุกกี้เนี่ยจะใช้ผลไม้น้อยกว่านะคะ <c oughs> อาจ <c oughs> จะเป็นเพราะว่าเรากินแต่แป้งๆไงไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่จากนั้นก็เอาแอปเปิลใส่ไปนี่อันที่สองนี่น้ำก็จะเปลี่ยนเป็นสีซอมค่ะเอามือลงไปกวนเหมือนเดิมมือนี่ยังไม่ได้ล้างเลยเกาตูดด้วยกวนลงไป อันนี้ดูมีช็อกโกแลตชิปด้วยนะคะจากนั้นเนี่ยเราก็เทมันออกมาฮ่าเทออกมาได้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ใส่เข้ามาค่ะปึ๊บป๊บจุ๊บโอเคหลังจากนั้นนะคะเราก็เอาเจ้านี่เนี่ยไปใส่ในไมโครเวฟอี๊ปิดปั้มแล้วก็กดปึ้งแค่นี้ก็รอเวลาให้คุกกี้ของเราสุกไหนดูสิโอสีสันสวยงาม นายเรียนรู้การทำคุกกี้แล้วก็เค้กวันเกิดแล้วอันดับต่อไปฉันก็อยากจะให้นายเปิดเบเกอรี่ในคุกนี้ซะเลยโอ้โหมันจะดีละครับโอเคเดี๋ยวเรามาซื้อของกันก่อนเลยดีกว่านะคะของที่ต้องซื้อเนี่ยก็มีชามค่ะ1ใบปั๊บแล้วก็มีไมโครเวฟอีกหนึ่งอันชึบโอ้ทั้งหมด30บาทไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังมีน้ำผลไม้อยู่น้ำผลไม้มีน่าจะทำเงินให้เราได้เยอะนะคะไหนลองดูสิปับ๊บ โอ้โหได้มาเพิ่มอีก18บาทไปซื้อวัตถุดิบเพิ่มอีกหน่อยไปที่อุปกรณ์แล้วก็นี่ซื้อขวดมาเพิ่มหนึ่งอันแอปเปิ้ลเพิ่มอีก4ี่อันไปเลยนี่สุดยอดไหมล่ะเอาล่ะกดซื้อกันเลยค่ะขอมาส่งล้อกลก่บโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยดูถ้าขวดฉันแตกล้วทำยังไงนี่ฉันเป็นลูกค้า V I P นะเอาของทุกอย่างใส่ลงไปค่ะตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะไปจับเราได้แล้วก็วางใบคคเวฟไว้ข้างบนตรงนี้ สวยงามสีเข้ากับเตีมห้องมากๆจากนั้นนะคะเราเอ๊ยเราต้องซ่อนอันนี้ด้วยเดีย๋ยวผู้คุมรู้ว่าเราแอบเอาการะมังเข้ามาในห้องขังแล้วไมโครเวฟนี่ตั้งตะห่านมากเอาละพร้อมแล้วค่ะไปทําเค้กกันเลยฟึบเฮ้ยเขาก็เลงจะทําเค้กล้วพวกเราจริงเหรอนี่ฉันเตรียมฟันผูรอแล้วนะเนีย่ยทำไมนายแปะแปงฟันล้เห้อเอาละฉันไปก่อนนะบ๊ายบาย เสียงใครกลนเนี่ยกลนแบบนี้ขากสเลเธอพี่ด<อ>ูเหมือนว่าผู้คุมยังไม่มานะเอาละขั้นตอนการทำเคกเอากะละมังออกมาก,ก่อนฮึบรู้สึกว่าแอปเปลิลของเราเยอะมากค่ะใส่ของลงไปทำอะไรก่อนดีเอาเป็นเฮ้ยเสียงใขรเคาะเน่เน่่เน่มาได้ยินเสียงข,ยขัเนเคาะหรือเปล่าได้ยินได้ยินฉันต้องการคุกกี้นะขอคุกกี้หน่อยโอเคโอเคงั้นทำคุกกี้ก่อนค่ะ กีกี้น่าจะขายได้ราคาดีปุ๊บก,กวนกวนเลยปุ๊บปุ๊อืมโอเคจากนั้นโอ้โหนี่เราทำแบบมีสุขาอารมัยมากๆนะคะเพราะว่าเราใช้พื้นนะคะเป็นจาน เฮ้ยเฮ้ยนั่นผู้คุมมาแล้วผู้คุมมาแล้วพวกเราตายแล้วตายแล้วตายแล้วป๊าปปิดเฮ้คเอาล่ะรอไม่กี่วิคะ่ะต้องคอยสอดสองด้วย เฮ้ยฉันได้กลิ่นอะไรหอมหอมเนี่ยฮะอืมหอมมากหอมสุดๆเลยอย่าบอกนะว่ามีใครแอบทำคุกกี้นะฮะผู้ไม่ไม่ไม่มีครับผู้คุมไม่มีเลยห้องนี้ไม่มีอะไรเลยแอบแอบบางไวับางวันอืก็แล้วไปอย่าให้ฉันรู้นะว่าใครซื้อไมโครเวฟมาในนี้ใครจะบ้าซื้อไมโครเวฟมาในนี้เล่าเอาล่ะรออีกแค่อึดใจเดียวค่ะเฮ้ยรู้สึกผู้คุมจะเดินผ่านไปละอืมกินชักจะได้แล้วล่ะลองเปิดดูว้าว สวัรค์ชัดเ like oh, ก <t <t ็บไวเก็บไว้เก็บไวเก็บไวเก็บไวสุดยอดโอ้ผู้คุมให้คนนึงแล้วเราพอที่จะทำของได้อยู่เอาละจังหวะนี้ระหว่าที่ผู้คุมกำลังมาไปทำอะไรแต่ฉันเห็นนะโอ้ยไปเยยยๆๆๆๆยยยยยยออยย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 ย ปิดบังอะไรผู้คุมเดี๋ยวปัดเหนียวเลยไม่มีนี่มีอะไรที่ไหนนี่มันก็แค่ตู้ตู้เฉยๆโอเคเอาละจังหวะนี้ใส่ใส่แอปเปิลลงไปทั้งหมดสีลูกค่ะมีสีลูกสีลูกจากนั้นกวนเลยกวนอ้ากวนกวนก่อนโอเคได้เค้กมาแล้ว ออกมาอย่าลืมใส่กะละมังลงไปด้วยนะคะตอนนี้เราต้องทําเวลาหน่อยเพราะว่าของทุกอย่างถ้าเราสูญเสียไปเนี่ยมันมูลค่ามากมายมหาศาลมาก <c oughs> ปิดปิดเฮ้ยไม่ปิดเออทำไง <c oughs> ดีมันไม่ปิดอะ่ะเออทำอะไรทําอะไรฮะแอบปิดอะไรอยู่เปล่าไม่มีอะไรปิดพังเลยทั้งนั้นโอ้ดูดิมันงอกเงยเออกมาเฮ้ยก่อนที่จะเช้าเราเี้ยงคุกกี้อีกอย่างหนึ่งนะคะมาเร็วๆๆๆๆๆๆๆ ดูสิคุกค okay, so so ุมไหมยังยังไม่มาโอเคเรียบร้อยเราต้องใช้แอปเปิลแอปเปิลสอันค่ะจัดการใส่แอปเปิลลงไปอุยอีกอันนึงอยู่ข้างในนี่อันนดี้แอปเปิลนี่เราสั่งปลูกอย่างดีเลยนดครับอยู่ข้างหลังคุกเลยเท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 โอเคหลังจากนั้นนะคะเราเปิดขึ้นมาว้าวเค้กของเราเสร็จแล้วเฮ้ยใครใครทำเค้กอะไรแถวนี้ไม่มีไม่มีใครทำเค้กอะไรทั้งนั้นรูรููใส่ใส ใส่ลงไปให้ครบใส่ลงปครบชึบชึบจากนั้นปิดเลยปิดแล้วก็เวฟโอเคอีกประมาณสัก5วินะคะก็น่าจะเสร็จแล้วอืมฉันรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอะไรไหม่ๆนะฮะเกิดอะไรขึ้นใครทำไฟไหม้หรือเปล่าเฮ้ยกลิ่นไหม้ๆนี่ไงละอูบมากๆเลย พวกแกรู้หรือเปล่าว่าการทำคุกกี้ในคุกมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายถ้าฉันจับได้แล้วก็ฉันจะเคียนพวกแกอโอ้กินคุกกี้ในคุกมันยังผิดกฎหมายอีกแล้วนนเนี่ยแล้วเรากินอะไรได้เนี่ยพวกแกกินได้แค่ข้าวคุกกัเป็เท่านั้นอืมใช่วันนี้ฉันังไม่กนหนวดเลยอย่ามองนะป่ะฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นนายนะหว่างที่ผู้คุมไปแล้วนะคะ ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคหลังจากนี้เราก็รอตื่นเช้าค่ะเราส่งขอไปให้เบอร์นาดดีกว่าจึ๊บเฮเบอร์น hey าดนายเอาไปเลยโอเคหลังจากที่เราส่งขอให้กับเบอร์นาดนะคะเขาได้ให้ของขวัญมาหาเราด้วยดูสิให้อะไรมาบ้างติ๊งนองเจ้าได้รับหีบสมบัติหนึงอันแล้วอันนี้ล่ะ โอ้ล็อกเกอร์อันใหม่ค่ะและอันสุดท้ายซื้อว,ว้าวแอปเปิลที่มากกว่าเดิมววนี่เปิดมาส่งแอปเปิลมาให้น่ากินสุดๆเลยเอาละพอแล้วละกันสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาตกแต่งห้องก่อนที่จะจากกันเลยดีกว่าค่ะก็ไปที่เฟอร์นิเจอร์ตรงนี้เลยพี่แปง้งน่าจะซื้อของได้เยอะพอสมควรเลยนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมันน่าจะมีตู้เซฟด้วยนะคะอยู่ที่ไหนอะ ไหนไหนไนี่ไงหีบสมบัติขนาดใหญ่เอาละเราจะเอาเคกที่เราทํามาค่ะดูสิว่าจะขายได้เท่าไหร่อุ้ยรูปร่างน่ากินเหลือเกินยังไม่มีใครสั่งงั้นฉันขายก่อนเลยแล้วกันนะป๊บได้ทั้งหมด72บาทโอ้โอยาได้ของนี้มานานแล้วเอาเซฟหนึ่งอันและจากนั้นเราเอาตู้ล็อกเกอร์อีกดีไหมนะ ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนแบบใหม่ค่ะเอาเป็นตู้ติดกำแพงปั๊บหอันจากนั้นนะคะเราจะเอาโคมไฟด้วยชึบเท่านี้นะคะก็สามารถตกแต่งห้องของเราได้แล้วเฮ้ย,ย,ยเกือบลืมไปเราต้องใส่โปสเตอร์ด้วยเอาโปสเตอร์อีกหนึงอันซื้อเลยเีย็วๆๆของมาส่งเยอะมากเราต้องรีบจัดห้องก่อนที่ผู้คุมจะมาอันดับแรกก็ติดโปสเตอร์ก่อนหวังว่าจะไม่ใช่โปสเตอร์อันเดิมนะตึ๊บอ้าว ได้โพเตอร์อันเดิมโอ้น่าเกียดมากและอีกอันนึงนะคะนั่นก็คือโคมไฟตั้งโต๊ะแต่เรายังไม่มีโต๊ะไงเราก็เลยตั้งไว้บนไมโครเวฟก่อนละกันป๊าป <c oughs> จุเข้าไปในกําแพงด้วยอันดับต่อไปนะคะหุยนี่นี่มันคือตู้จริงๆเหรอเนี่ยแถมยังสามารถติดกําแพงได้ด้วยถ้างั้นเราติดไว้ฝั่งนี้เลยละกันสวยงามมากป๊บาวดูดิ เหมือนแบบลอยๆได้เลยนะคะแล้วก็ใส่ของได้เยอะด้วยโอ้ผู้คุมน่าจะหาของของเราไม่เจอแอบซ่อนของได้ใหญ่พอสมควรและอันสุดท้ายค่ะอันนี้ก็คือกล่องสมบัติวางไว้กลางห้องเลยละกันเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเองินออกมาก่อนเดี๋ยวมันทับเงินที่มีค่าอยู่ด้วยปึ๊บวางปั้มโอ้โหลองเดือนเกะเอามาดูปึ๊บมุย้ยรูใหญ่บอเทอสามารถเข้าไปนอนได้ด้วยไหนลองนั่งดินั่งนั่งแดหรือเปล่า อนี่เป็นสบายตัวดีจริงเลยสุดยอดล้ออยากลองดูนะคะว่าถ้าเราซื้อโปเตอร์อีก2อันเนี่ยเราจะได้แบบอันเดิมหรือเปล่า3บาทอ่ะ1 2ซื้อนั่นโปเตอร์มาส่งแล้วติดโปเตอร์เต็มห้องเลยอันนี้ติดเอียงๆหน่อยฟามโอ้โหนี่เปนหนังเรื่องนักโทษไวสายหัวใจแหกคุกนี่านาแถมนางเอกจะเป็นผู้คุมตัวอ้วนนี่อีกด้วย และอันสุดท้ายนะคะติดไว้บนนี้เลยแล้วกันป๊าปอ้าวอันนี้กับอันนี้และอันที่แล้วก็คืออันเดียวกันปะโท๊เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เนี่ยชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด